เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮียแล้วปิด
อยู่ข้างหลังเพียบเลย
ว้ายเสกแดงออกไปเลยปิดเกมไปปิดคอมไปเลย ปิดคอมไปเลย
ไปเทเข้าไป
เสก รวมหน้าชั้นสองเลยครับ เดี๋ยวเพิ่งวิ่งไปนะ
นี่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 ขอขอมองหน่อยมีไหนมันมีไหนมันวิ่งอยู่ ขอมองมาด้วยมองมองมอง
โอ้โหกูโดน
ใครกัน
มองมองขอมองมาด้วยดิ เออ
มองมาแล้วมองมาแล้ว
เห็นไหม
รวมรวมรวมรอเพื่อนก่อน
มารวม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 นะ ไปครับ
ไปด้วยกันไปด้วยกันมามามา
เคลียร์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 แล้วค่อยออกนี่นี่มีมีธงมีแถบ ไหนมีธงมีแถบ แสดงมันเข้าแสดงว่ามันเข้าไปตีไป เข้าเข้าไปปวดมันก่อนต้องหนีเลยต้องหนีเลย ให้สองตัว เก็บเป็นผมตกใจอ่ะ
บ้านเราไหม
บ้านเราบ้านเราแต่แต่มันกันอยู่หน้าบ้านเทียบเลย
เร็ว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 
เร็ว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 
เอาเหี้ย
แต่
กลับเอง
แพ้คนนี้จังวะ
เออเยอะแต่ไม่มากเนี่ยเนี่ยพวกเป็นเห็นมันวิ่งหลุดแล้วใครหลุดแล้วก็ไป
ต้องตีเห็นเลยใครหลุด
ตามมาใครหลุดตามผมมา
เอาแล้ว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 
ปลาปลาปลาคนหลุดไหม
ปลาหลุดหลุด
มามาหลุดตามพี่มา
เยอะเยอะ
เอ็มตามมา ปลาพวกพวกแตกเลยเว้ย มาเลยห้องหินเลย
มันดิดหนูไม่ทัน
ตั้งหัวมัน
เฮ้ยค้างว่ะ
ตั้งเลยก็ตก
โคตรโล่ง
ร้อย แตกแน่นอน
แหวงกับเราอ่ะไม่ใครใครอ่ะ
ใช่เฮ้ยเรา
เฮ้ยมันบีเฮ้ยเฮ้ยมันบีวิงว่ะเฮ้ยดูซ้ายบนดีๆนะ
เออดูดูซ้ายบนดีๆไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนก็ได้อาชีพอื่นกลับไปซ้ายบนเลย เนี่ยมันแตกแล้วล่ะ
ไม่แตกสักที
แต่นี่เลือดเยอะมันอัพ
เราได้แน่นอนมีดกูคมกูแรปกูเหล่ามาเนี่ย
เฮ้ย เยี่ยมกับไปเลยคนเยอะเลยแก
กูเหล่ามาวันนี้จริง
ว่าเยี่ยมได้อะ
กูเหล่ามาเห็นไหมกูเหล่ามา ไปไปไปวิ่ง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 กลับบ้านเดิมเร็วเร็ว สายบอล
ตอนตอนไปตีหัวล่างนากา
นั่นไงใครโดนน่ะ
กูบอกแล้วว่าแถบ
นี่ออกขวามาจอ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อน
นี่
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
นี่วันนี้เคลียร์นี่สามร้อยเนี่ย
แถบได้แค่นี้เหรอทันตัวนี้
ไอ้สามร้อยมาหลัง
เคลียร์เยี่ยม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 เก็บเก็บสามร้อยเก็บสามร้อย
โบมันโบมัน
แอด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 
ต่อยปล่อยต่อยต่อย
มามาจอ
เยี่ยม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 
ต่อยหน่อยต่อย
เคลียร์ไหนหน่อย
สามร้อยเยอะว่ะเฮ้ยโซนก่อนโซนก่อน
เคลียร์ไหนหน่อยเคลียร์ไหนหน่อย
นี่ก่อนยืนก่อนยืนก่อน
ไม่มีมองเหรอมองมาต่อยไหนมันหน่อยเร็ว
ยืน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  เคลียร์มานี่ตัวเนี้ย
เคลียร์เคลียร์นี้ก่อนเคลียร์นี้ก่อน
เคลียร์มาโอเคค่อยๆขยับค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมาเป็นสามร้อยว่ะ
ไอ้สามร้อยมาข้างหลัง
เล่นมันเล่นมันค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
ตาย
รอรอ รอรอ
ไม่ปั๊มหรอวะ
ไอ้สามร้อยเข้าข้างหลังไปข้างหน้าดีกว่า
เออไปไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยข้างหน้า
ไปไปไปสามสองหนึ่งเข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเหอะเข้าเหอะเข้าเหอะ แล้วมันก็มีพวกโดนทิ้งไว้ข้างหลัง
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้ามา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 นิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยวันวาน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 
บอกแล้วเยอะ
โบโบสวนสวนมันสวนมันวานสวนมันวาน
โอเคสวย ไหลไปไหลไป
ไปเลยไปเลย
ไหนหมดแล้ว
หลุดแล้วมั้งน่ะ
หลุดแล้ว
ไปลุย
สเปลกู
แม่งเอาลูกกิวออกด้วยใช่ไหมน่ะ
เออสวยปิดลูกคิวด้วยเฮีย
ไอ้สัส
ขนาดไหนอะสเต็ปเถื่อนเลยเฮีย
เกลียด
ไม่รักในลูกคิวตัวกว่าต้องออกเลย ไปดูพีเอสพีเอสเอาอีกแล้วพีเอสมาตรงนี้กัน ของ
เอาของกูโบกแล้ว
เอาแตก
ถึงไหมถึงไหม
โอเค
ชอบกระแทกแอโร่รัวๆเลยครับ แอโร่รัวๆเลยโอเคสวย
นี่เราถอนออกมาจากบ้านนู้นหมดแล้วเหรอ
มาแล้ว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 
เอาเลยครับโบไปโบไป ให้มันยืนนาน
ไนท์ถอยออกมานิดนึงก่อนครับไนท์ถอยออกมานิดนึง
เห็นป่าวว่ามันจะลงเอ้ยถอยลงไปอีกครับ ตรงนั้นอ่ะเวลามันโผล่มามันจะลงไปตรงไหนอ่ะ
บอกแล้วว่าอย่าออก
แตกแน่นอน
แตกเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองลองดูถ้าไม่ไหวก็ย้าย
เวลาเวลาเยอะลงไม่ไปรัวๆเลย
ไอ้เชี่ยเยอะ
พอเขาขยับค่อยวิ่งเข้าไปครับพอเขาขยับเขาวิ่งเข้าไป
แม็กน้ำเบรกรอไว้เลยแม็กน้ำเบรกรอไว้เลย
ออกมาก่อนพอเขาวิ่งพอเขาขยับค่อยวิ่งเข้าไปครับถอยมานิดนึง
ใช่ใช่ต้องเล่นแบบพี่ก๊อฟบอกครับ
ไม่ต้อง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 ออหน้าวาเขาถอยมาเลยถอยมา
เลยนี่เลยนี่เลย
เออถอยมาแล้วพอเขาขยับค่อยวิ่งเข้าไปครับ
พี่พี่เต๋าลงไปอยู่ตรงพีตัวหมวกแองได้ไหมเทนจะขุดพวกมันพวกมุด
พอเขาวิ่งพอเขาวิ่งค่อยวิ่งเข้าไปครับพอเขาวิ่งค่อยวิ่งเข้าไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว ปั๊มด้วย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 
สวน
โบสวนโบสวน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ปั๊มด้วยเออ
เออนั่นแหละค่อยๆเข้าอย่าเข้าหมด
เห็นไหมเห็นไหม
มีอะไรมีอะไรปั๊มด้วยปั๊มด้วยดิ
มองหลุดไปนะมองโดดไป
ปั๊มด้วยปั๊มด้วยดิ
ปั๊มหน่อยสู้หน่อย
เออปั๊มโบสู้กับมันนี่ไง
เฮ้ยไหว
มันได้ด้วย
แต่อาจจะไหวไม่นานไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆเติมมาช่วยเติมมาช่วย
ลงมาเรื่อยลงมาเรื่อย
อ่า
โคตรจะเขียวทีโบต่อ
พอพอหมดพอหมดแล้วถอยมานิดนึงครับ
มามามาพอหมดก็ตั้งโซนแบบพี่ก๊อฟบอกเลยครับ
พอหมดแล้วถอยมาพอหมดแล้วถอยมาครับ กดธงเข้ามานะใครตาย
ผิดผิดขอเก็บแท็บหน่อยได้ป่ะผมขอลงไปยืนข้างล่างดีกว่า
เออพอเขาวิ่งค่อยวิ่งเข้าไปใช่ถูกครับพอเขาวิ่งค่อยวิ่งเข้าไปโบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บตัวหลุดหลุดระยะมาให้
โอเคโอเค
ข้างนอก
พอเขาวิ่งค่อยโบ
ตากิ่วนี่
นี่อยู่นี่อยู่บ้านนี้
อยู่อยู่
เฮ้ยมองมองไอ้มองหน้าระวังดิ้นนี่ตายไปยัง
ตายไปแล้ว
ออกไปหน้าบ้าน
เก็บหน่อยครับชมเชียวเก็บหน่อย
เนี่ยมีคนมีคนอยู่ข้างในบ้านเพียบเลยออกไปออกไปหน้าบ้านเลยครับ ออกไปช่วยเพื่อนหน้าบ้านดิ
หน้าบ้านเยอะนะ
โอ้เย็ดแม่
เยอะมาก
เร็วข้างข้างในออกไปช่วยพวกเลยออกไป
แม่งสองคิวอ่ะไอ้เหี้ย
ใจเย็นนะนายนายถอยมานิดนึงถอยมาอีกถอยมาอีก
วิสาครับอย่าอย่าอย่าลงเวทตรงนี้ผมยืนดิอันเนี้ยอันเนี้ยใกล้ไปละระยะนี้มันไม่ค่อยโดน
นะชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ
พอพอเขาวิ่งมาค่อยวิ่งเข้าไปใจเย็นใจเย็นอ่าถอยออกมาถอยออกมาสวยอ่า
เฮ้ยรอบนี้เยอะนะ
กดธงนะเรากดธงเราไม่ต้องวิ่งเข้ามา
ช่องหนึ่งพีขึ้นมาพีขึ้นมายืนกับมองข้างบนนี้ไม่งั้นโดน damage ตรงนั้นแน่มาขึ้นมาตรงเสกนี่เออขึ้นมาหน่อย มองรอต่อยตัวหลุดอย่างเดียวครับ
ใจเย็นนะให้เขาวิ่งก่อนนะครับค่อยวิ่งเข้าไปนะให้เขาวิ่ง
รอต่อยตัวที่หลุดออกไปฉีกออกข้างมา ไอเทนขึ้นมาเทนเดี๋ยวตาย
เฮ้ยกูมีปั๊มกูจะขุดกูจะขุดพวกดำดินตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาวิ่งก่อนใจเย็นใจเย็น
นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
โอเคโบเลยครับโบไปเข้าไปโบ
ปั๊มด้วย
สวยสวยสวย
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ไม่ต้องเข้าพร้อมกันสวยสวยสวยนั่นแหละนั่นแหละ
มองตีบ้าน
ด้วย
มองตีบ้านคืออะไร
แป๊บนึงนะ
โบไปเรื่อยโบไปเรื่อยไหวอยู่นะไหว
เติมมาเติมมาเติมเติมธงมาครับเติมธงมา
เอ็น เอ็ม แซด ก็มา เอ็น เอ็ม แซด ก็มา
เติมธงมาครับยังไม่เป็นไรเติมธงมา
ยังได้อยู่นะ
ได้อยู่
ไว้ยืนไว้ปั๊มยืนไว้
มีปะเมื่อกี้
ปล่อยปล่อยไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นนั่นน่ะ
อี เอ็ม
มันตายของมันเองนะ
อี เอ็ม เล่น เอ็ม แซด ไม่อยู่
อ๋อเอ้ยบอกระวังนะ
เข้าแล้วนะ
เข้าแล้ววิ่งเข้าไป
มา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 เอ้ยเลือดแดงกันเต็มเลยไหนอ่ะ
โบโบโบ
ไหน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 อย่ายืนตายเลยครับไหน
กดจะเขียวทีโบต่อย
กูหลับ
โบไปเรื่อยโบไปเรื่อยปั๊มตู้เขาด้วยเสกมันจะแรง
สเปลอยู่สเปลอยู่ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
โบไป
ทุกวัน
โบไปโบไปนี่มีอะไรมีอะไรตัวเขียวจริงโบต่อดิโบดอก
เหมือนผมปุ้ยค้างวะ
เติมไปเรื่อย
ตัวค้าง
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแอโร่ใส่ดวงวิข้างหน้าหน่อยทนายฮันฮันขยับมาฮันขยับมาขยับแอโร่ใส่ดวงวิมันก่อน
เคลียร์นี่
มันปุ้ยค้างไม่รู้
เคลียร์วิสานดิ
ไหนไหนขึ้นไปเคลียร์วิสา
โอ้โหโดนตัดว่ะโดนตัดเลย
มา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 
ก็เชียร์เก็บหน่อย
เดี๋ยว วิสานให้เข้าดงวิสานให้ครับ
เก็บแถบหน่อยเก็บแถบหน่อย
โบดี้มันเข้าไม่ได้
นี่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 เข้าดงวิสานได้
เคลียร์มาดิเคลียร์วิสานมา
เขาหลุดเราหลุดครับเขาหลุดเราหลุด
โอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ปีศาจตรงนี้กูเคลียร์ให้มุมเนี้ย
โอเคโอเค
ดิดหน่อยดิดหน่อยดิดมองหน่อยครับดิดมองหน่อยครับ
ตายแล้วตายแล้วมอง
เติมเติมเติมไปไวครับ
มาเติมต่อเติมต่อน่า
โอ้ยเหี้ยแหลกชิบหาย
เออแหละเมื่อกี้ปุ้ยเป็นอะไรไม่รู้
ปั๊มไม่ได้
เข้ามา
เติมมาโบไป
ใครตายเติมมาใครตายเติมมา
ทันทัน
เสกเสกเสก
อยู่เยอะเยอะ
เสกแรงนะเสกแรง
ตายครับผมเก็บแล้วครับ
งั้นงั้นเดี๋ยวขอแท็บข้างในแป๊บ
โหไม่ไหวว่ะ
ใครเข้ามาใหม่จากโซนชั้นสามเลยครับใครเข้ามาใหม่จากชั้นสามเลย
เข้าของเขาหินนะปุ้ยแท็บอยู่พยายามพยายามดันตรงจุด
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดใจเย็นใจเย็น
แต่แต่มันแลนแต่มันแลนหน้าวาร์ปอยู่เรา
มันแรงไงมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
สวยสวยสวยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ยังยืนได้อยู่ยังยืนได้อยู่ขอมองขอมองประจำวีคนนึงเราลงนิวลงนิวรอไว้เลยมาแน่นอน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์มอง
กูมาหน่อยครับกูมาหน่อยครับ
กูโบดงมันอยู่โบดงมันอยู่
มันมัน
อ๋อโมซิเดสยูบีเอลนี่หว่า
ว่าแต่ใบแดงนี่มาทำอะไรเนี่ย
ไอ้ป่ามันกันด้วยป่าโอ้เลสกูก็มามูฟก็มาว่ะ
แหกแหกได้อยู่แล้ว
อี เอ็ก พี ก็มา
แต่เลสคูกับมูฟมันมีบ้านแล้วไปไหนไฮด้าพร้อมยังอ่ะเดี๋ยวให้เลสคูเข้าไปก่อน
เฮ้ยอีพี่มันมาเกียนว่ะมาเยอะว่ะ
มันมาเกียนมันมีบ้านแล้วมันมาเกียนไงอ่ะไหนต่อไหนต่ออย่าเข้านะจะให้
เฮ้ยไม่ต้องตีเลสกูอ่ะ
ไหนไหนเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไปวิ่งเลยวิ่งเลยไหนเราวิ่งเลยไปเลยไปเลยตีหินอยู่ไฮด้าสามคนมีไฮด้าสามคนบัตรกันดับ
ตีอยู่นะ
ไม่รู้กดคอโต๊ะอย่างเดียวอ่ะ
บัตรกันดับท้ายเร็วเฮ้ยทำไมนายให้ได้เลยแค่สองสามตัวเองอ่ะ
รับมีดมาวันนี้
ถ้าแตกก็รีบเติมเลยนะเอางี้ดีกว่าไหนไหนตอนนี้น่าจะวิ่งมาไม่ทันหรอกรอเลยรอจอ
ตั้งโซนตั้งโซน
โซนห้องหินเลย
โซน
เฮ้ยดับครบว่ะวันนี้ดับครบเว้ย
บอกแล้วรับมีดมา
ไป
แถบหน้าบ้านครับ
บอกแล้วมีดคม
เฮ้ยเมื่อกี้ใครอยู่ห้องใครอยู่หินบ้างวะ
นี่แหละ
กลับกลับเข้าไปผิดช่องผิดช่อง
อยู่เยอะอยู่นะอยู่เยอะ
หันแถบหน้าบ้านหน่อยเร็วหันแถบหน้าบ้านเร็วสองโซนสามโซนเร็วโซนเก็บด้านหน้าหน่อยครับมองเราเก็บด้านหน้าหน่อยเร็ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตัวนึงอะ
อี เอ็กซ์ พี เข้านะ อี เอ็กซ์ พี เข้า
มันเล่นกันอยู่หน้าบ้านด้วยมันโดนป่วนกันอยู่
เราเราเล่นโซนหน้าบ้านนะมองนะ
หน้า
ตัวหน่อยนอนข้างหน้าเลย
ข้างใน
หน้าบ้านเยอะสัตว์
ฮันเตอร์จะบอกฮันเตอร์ฮันเตอร์วางแถบตรงที่ไอ้ใบแดงไปอยู่ด้วยเพราะตรงนั้นมันหลุดเดินหลุดได้
วางทั้งห้องเลยแชมป์
เข้ามาเริ่มเข้ากันมากันแล้วนะเริ่มเข้ากันมา
เอเอ็นเข้ามานะครับ
ถอยครับ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ให้เพื่อนเติมให้ได้ก่อนไม่เป็นไรอยู่อยู่ห้าทีสบายสบายสี่นาทีนับถอยหลังให้มา
อุ้ยแถบหน้าบ้านแล้วอุ้ยแถบหน้าบ้านแล้ว
ไว้มันไม่โบสวนหรอกมันต้องวิ่งอย่างเดียว
ใช่มันจะวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องห่วงอีพีมันมาแบบกระปิดกระปอย
ครับเก็บหน้าหน้าห้องหินเก็บมองทูไปเรื่อยๆครับทูเก็บ
โยโยแมนมาหน้าวาร์ปเลยครับโยแมน
กูเด้งกูเด้งไอ้เหี้ย
เอาให้เหลือ
เปลี่ยนวิตาเปลี่ยนเวทหน่อยครับต้องการสามคนเลยเปลี่ยนเวทหน่อย
ใจเย็นใจเย็นอย่าแย่งกันพูดเด้อใจเย็นนะ
จ้าวิตาเปลี่ยนเวทหน่อยจ้า
ไม่ต้องรก
สวยงามจ้า
โบยกลับจังเนี่ยโบย
สวยสวยสวยครับ
ปั๊มเลือดด้วยดิที่สองอ่ะ
หน้าบ้านปลอดภัยแล้วหน้าบ้านปลอดภัยแถบหมดแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไล่ออกมาไล่ออกมา
ไป
ใครมีขวดคุณด้วยนะครับ
หาครับไม่มีปัญหา มันมีแค่ชุดที่เข้าไปได้สี่นาทีใครมันจะตีเราแตกวะถ้าไม่ใช่เอ็มแซ
เสกเสกให้กำลังใจอ่ะ
กระจอก
นี่มองหลุดมองหญิงนะเห็นปะไม่มีกิวอ่ะ
เมเมไหนไม่ต้องตามหรอก
ชอบกระแทกเห็นพีชปะพีชที่ใส่หมวกที่หมวกแดงไปยืนข้างหลังยืนข้างหลัง
ปีศาจกูลังเข้าเว้ยปีศาจกูลังเข้าช่วยปีศาจก่อน
เออและไอโร่มาและไอโร่มา
หาสามนาทีแต่จะพากันเอง
ตามมานี่ครับปีศาจตามตามแคบมองมา
วันวานวันวานวันวันวานมาทั้งกิว
ปล่อยมาตั้งโซนไปแอโร่ไปปล่อยมันแอโร่
เฮ้ยทำไมมีการเดียนด้วยวะใครท่าใครใครไปอัพการเดียนวะ
ป่าโอเคนะ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
โอเค
มองต่อยต่อย
เฮ้ยมันเป็นธงของกิวเราแล้วนะมันยังมีอยู่เฮ้ยมันหลุดมาแล้วนะจับปุ้ยแตกไปแล้ว
เข้าตัวหนึ่งแล้วถอยตัวหนึ่งดิ
เต็มตัววันวานมาเพียบเลย
มีแต่พวกงานพวกมองอ่ะ
โอเคโอเคสองนาที
ปล่อยมัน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 
สองที
มาให้มันแม่งยิงมาให้มันยิงมาชูมาสัตว์
เออป๋าสวยเคลียร์เคลียร์ไป
เฮ้ยไม่ผ่านหรอก
กบเรียกมาทั้งคิวเลยวันวานะกบ
เรียกมาทำเหี้ยอะไร
คิวโปลิงเนี่ยปล่อยแม่งตีทั้งคิว
มาจะปล่อยมันให้ตีเลยถ้าคิวโปลิงอ่ะวันวานมันเข้า
หงายดิครับโดนโบทีแล้วหงายครับ
คือบอดี้ไม่อยู่สูงนั่นแหละ
เฮียไอ้ด้าดัน
ดันมาปะล่ะดันมาชั้นสามมะ
พึ่งดีกว่าผมว่ามันนอนมาแล้วตอนเนี้ย
มันมาทางลัดได้พี่เนี่ยตรงเนี้ยทางลัด
ตรงนี้แหละ
มันมันมีทางลัด
เราโซนเดิมเราเราโซนเดิมเรานี่แหละโซนเดิมเราเหมือนเดิมนี่แหละ
นอนมาไม่ต้องห่วงครับใจเย็นๆเด้อ
มันมี
มันเดินข้ามมา
มันมีเข้าทางซ้ายกับเข้าข้างล่างครับผม
เฮ้ยวันวานเข้ามาตีนึงเห็นป่ะด้านขวา
ออฟก็มาทางลัดนั่นแหละเลยถึงเร็ว
แต่เรากันตรงทางโค้งเนี่ยกันก่อนเข้าห้องหินเนี่ยจบ
วันวานมาว่ะ
ค่อยๆถอยค่อยๆถอย
วานเข้ามาแล้ว
ไอ้วิสาวิสาเข้าไปวิสา
ห้องหินแล้วกลับมาห้องหินแล้วครับพวกมองที่อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยมองโดดไปมองโดดไปตัวมองโดดไปตัว
โบนะโบนะมาแล้วมาแล้วโบแล้ว
เออโบไว้โบไว้โบไว้เออไม่มีอะไรเนี่ยที่ไหนที่ไหน
ไม่ไม่ต้องห่วง
มองโดดไปทำอะไรได้โบไว้หน้าว้าโบไว้
ตายหมด
สิบห้าวิสิบห้าวิ
ตายอยู่แล้วสบายนอนมาครับ
เฮ้ยเขากำลังรวมครับออกมาไล่เลยไหมออกมาไล่เลยไม่มีนายแล้ว
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ไปช่างมันออกไปเลยตัวนี้ช่างแม่งเลยให้มอง
สิบวิสิบวิ
โอ้ยหมด
รวมเหรอรวมเหรอรวมเหรอ
ตีแม่ง
หมดเวลา
น้องหมีน้องผมหงายท้องแล้ว
โปให้ยับจบครับผม
น้องหมีพี่กบ
เดี๋ยวครับจบบอลแล้วอย่าลืมไปโหวตเสื้อนะครับเสื้อกิวในเพจนะครับผม
เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเฟซบุ๊กด้วยนะครับ
เลือกเบอร์สามนะครับ
เบอร์สามนะครับ
เบอร์สามครับผมเบอร์สาม
เบอร์สี่ค่ะเบอร์สี่
เฮ้ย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 
ไม่ใช่ค่ะเบอร์หนึ่ง
กลุ่มแม่งกินโต๊ะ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 
เนี่ย
มา
ใครมาทางลัดไม่เป็นเนี่ยเดินตามมาเด็ก
โอกาสนะโอกาสนะครับผมใครที่จบวอลแล้ว อ่าเข้า safe เก็บของเก็บของอะไรเรียบร้อยปั๊บเข้ากลุ่มเฟซให้ได้นะครับเบอร์สามนะครับผม
ไม่ได้ใบด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่าเดี๋ยวท่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือคน
ไอ้เหี้ยแม่งจะเข้าไปเล่นกับชาวบ้านกันใบแดงเฉยกูเครียด
Come on
อุ้ย
ใจเย็นพี่น้อง
รับตังค์รับตังค์เนี่ยตังค์หายแล้วว่าหายไปห้าแสนเดียวว่า
ขอบคุณเช่นเคยครับสำหรับวอนี้ สนุกมาก
เช็ดเคแบนทีไม่ต้องวอเลยจัด
โดนไปครึ่ง
เฮ้ยฮัลโหลบุญชัย
ว่าว่าว่า
มีฝากธนาคารไหมวะถ้าอยู่ในตัวกูสงสัยตังค์จะหายว่ะ ไอ้เจมแน่เลย
เรามาไว้อะไรให้กับเรานิวหน่อยไหมครับเตกเรา
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไงอยู่ตรงอมตะดันโดนใบแดง
คือแบบไหนไหนจะแบบพิมพ์ในกิลไหนจะ
รับเงินอมตะแล้วครับอมตะอมตะหมดเลย
เยอะไง
ไม่มันมันโดนมันโดนใบในเกมไม่พอนะโดนใบนอกเกมด้วยป่ะมันซิป มันซีโถมีไอเนี่ยหน้าไอ้น้องเตย
ก๊อฟเก็บไว้ที่พี่ก๊อฟก่อนก็ได้พี่ก๊อฟเก็บไว้
ที่อะไรศาสตร์กูกดบัตรกูกลัวเข้าไปเพราะว่ามันกันเยอะตรงนั้นน่ะ
มันมันโป๊กมาหาผมบอกมึงอย่าพูดมากดิอย่างเงี้ยดูดิ
อ่ะโป๊ไปหาเทนด้วยเหรอ
ตัดตัดออกจากคลิปด้วยนะครับ
คนเดียว
ดูมึงดูกูตั้งห้องดูกูตั้งห้อง
ไม่เอาคุย
ไม่เอาเหรอ
User in your channel timed out.
เมื่อคืนพี่กบอยู่ห้องเชือดกับใครอ่ะ ทั้งคืนเลยนะ
กูอยู่ทั้งคืน
หมีกับหมี
กูอยู่มาหลายคืนแล้ว
ทั้งคืนเลยนะ
ไอ้กบกบอ่านห้องกูกบ
อะไรปออัดคลิปไว้เหรอ
นิวไปทำใครโมโหปะวะโดนใบแดง